ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับ รถตู้ commuter เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ จะพามาติดตั้งเป็นแอร์ไมโครบัสตำแหน่งเดิมนะครับที่ลูกค้า เลือกใช้นะครับเพราะว่าลูกค้าเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วง สงกรานต์นะครับว่าจะมาให้ช่างเพชรติดให้นะครับเพราะว่า รถคันนี้เป็นรถล่องนะครับวิ่งค่อนข้างที่จะลูกค้าบ่นนะครับสู้แดดไม่ได้อย่างนี้ครับลูกค้าว่าจัดให้หน่อยช่างเพชรโอเควันนี้ช่างเพชรจะจัดให้นะครับเป็นชุดแอร์ไมโครบัสตำแหน่งเดิมเดี๋ยวเรามาดูว่าอุปกรณ์ที่ช่างเพชรจะใส่ให้ลูกค้ามีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ติดตั้งแอร์ไมโครบัสรถตู้ commuter นะครับวันนี้ลูกค้าเรียกเป็นเชสอ่าใส่ตำแหน่งเดิมนะครับเนี่ยครับท่อเรายังไม่ได้ถอดนะครับ ก็คือช่างเพชรมาให้ดูก่อนที่จะ อ่าประกอบไมโครบัสนะครับช่างเพชรก็จะติดตั้ง โฟมกันความร้อนให้นะครับด้านบนเพราะว่าตรงนี้ถ้าใส่ตู้แอร์ถ้าลูกค้าอยากจะมา ติดที่หลังนะครับก็ หมดสิทธิ์นะครับถ้ายกตู้ขึ้นไปนะครับ ก็อุปอุปกรณ์ที่ช่างเพชรจะใส่ลูกค้านะครับ นี่อันนี้เอาออกนะครับเป็นตู้แอร์เดิมนะครับเป็นตู้แอร์แต่เดิมเราก็คือถอด ให้ลูกค้าเก็บไปนะครับขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ทิ้งนะครับ ก็เพราะว่ามอเตอร์ไม่หมุนแล้วส่วนตู้แอร์สภาพจะเป็นยังไงยังไงไม่รู้นะครับแต่คันนี้ช่างเพชรไม่รับซื้อนะครับเพราะว่าดูสภาพแล้วน่าจะ ค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะครับ ปากสวมตู้แอร์ไมโครบัสนะครับแล้วก็มีขายึดตู้แอร์ไมโครบัส แล้วก็มีตู้แอร์ไมโครบัสพวก speed พัดลมนะครับลูกค้าเรียกเป็นสวิตช์เดิมนะครับ แล้วก็แผงเสริมนะครับอันนี้เสริมหน้าให้นะครับส่วนพัดลมลูกค้าว่ายังไม่ติดนะครับเอาเซตนี้ก่อน เอาตามงบลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนช่างเพชรจัดให้ได้หมดนะครับก็คือพัดลม ช่างเพชรจะแนะนำว่าให้ติดแผงไปเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเรามาติดแผงทีหลังติดได้นะครับแต่ว่ามันจะเสียค่า สารความเย็นหรือน้ำยาแอร์นะครับเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าเราติดตอนนี้ก็คือเพิ่มแผงก็คือ ราคาก็คือจะเพิ่มแค่แผงแต่ถ้ากรณีเราจะมาติดทีหลังนะครับมันก็จะมีค่าน้ำยงค่าน้ำยาค่าแรงช่างเพิ่มนะครับก็ ติดติดพร้อมกันมันจะถูกกว่านะครับก็แนะนำไปแต่ถ้าเป็นพวกพัดลมเสริมนะครับเสริมที่หลังได้นะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับระบบน้ำน้ำยงน้ำยานะครับไม่ต้องถอดน้ำยาเราสามารถ ใส่ที่หลังได้นะครับเป็นพัดลมเสริมนะครับก็เป็นเซตนี้นะครับก็ท่อแอร์ช่างเพชรเชื่อมไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ ตัดวงตัดวาล์วเรียบร้อยนะครับ ก็คือ เอาขาเดิมออกยกขึ้นได้เลยนะครับใช้เวลา ก็วันหนึ่งสองวันเสร็จนะครับก็ ขอเวลาสองวันนะครับเพื่อทำเสร็จจะได้ test ให้ด้วยนะครับว่าเย็นไม่เย็นนะครับโอเคเดี๋ยวช่างเพชรขอประกอบนะครับเดี๋ยว อ่า ขึ้นตู้เสร็จเดี๋ยวมาดู วิธีขึ้นแผงนะครับขึ้นตู้เสร็จขึ้นสายเสร็จเดี๋ยวมาดูวิธีขึ้นแผงอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ อ่ายึดตู้ตู้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูถอดแผงมายึดยังไงนะครับแบบกับแผงเสริมนะครับผม รถตู้ commuter นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรก็ขึ้นตู้เรียบร้อยนะครับ เป็นตู้แอร์ไมโครบัสก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะมาอธิบายให้ให้ฟังก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือชุดที่ช่างเพชรทำเสร็จแล้วนะครับ ที่จะใส่ให้ลูกค้านะครับ ปกตินะครับ ปกติก็จะมี expansion valve อยู่ตรงนี้นะครับ ในกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ บางร้านก็จะใช้วาล์วตัวเดิมนะครับ วาล์วก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับวืบวืดนะครับ วิ่งขึ้นไปกว่าจะถึงตู้แอร์นะครับ การฉีดน้ำยาก็จะทำให้ลดน้อยลงนะครับ ซึ่งปกติแอร์ไมโครบัสจะมีวาล์วของมันอยู่แล้วนะครับ ในตัว เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องตัดวาล์วทิ้งนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าแบบนี้นะครับ ช่างเพชรก็จะเตรียมนะครับ หัวสายนะครับ เป็น O-ring ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมให้นะครับนี่ครับ ตรงใหญ่ก็จะเชื่อมยากนิดนึงนะครับ ก็เชื่อมไม่ให้มันเข้าไปมาติดในรูด้วยนะครับ ถ้าละลายลงมาในรูก็ไม่ได้นะครับ มันจะขันไม่อยู่นะครับ ส่วนแอร์ไมโครบัสด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ช่างเพชรก็ขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ติดฟงติดโฟมให้เรียบร้อยนะครับ ยึดให้เรียบร้อยอย่างแน่นนะครับ ขยับไม่ได้นะครับ แบบแน่นแน่นหนาถาวรนะครับ แป๊บก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว อ่า จะติดตั้งสายนะครับ แล้วก็ท่อแอร์ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ติดตั้งสายเสร็จ แล้วก็มาดูตำแหน่งแผงนะครับ ว่าเราจะยึดเสริมยังไงครับผมกับแอร์ไมโครบัสกับรถตู้ commuter คันนี้ครับผม